สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไป ดูแลต้นหอมแบ่งของเรานะคะ ดูแลยังไงให้เขากอใหญ่ขยายกอดีนะคะ ก่อนที่จะไปยายจะพามาดูต้นมะเขือพวงของยายค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ นี่ยายรดทุก วันเลยค่ะ รดเช้าและเย็นค่ะ พอเขาได้น้ำนะคะ เวลาเรากินก็กรอบดีค่ะมะเขือพวงของยายได้น้ำเยอะเขาก็จะกรอบนะคะ ดูค่ะดกมากๆเลยค่ะ นี่เก็บไปกินหลายครั้งแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปพรวนดินแล้วก็ดูแลต้นหอมแบ่งของเราค่ะ แปลงนี้ยายก็ว่าจะปลูกถั่วนะคะ จะปลูกถั่วฝักยาวค่ะ ยังไม่ได้ลงปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปดู ผักโหระพาของยายค่ะ อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดของยายค่ะ งามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะโหระพาของยาย ที่ยายเอาเมล็ดเขามาโรยนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มออกดอกขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ยายก็ตัดดอกเขาทิ้ง2 ครั้งแล้วนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาต้นแก่ เราก็จะได้มียอด โหระพาไว้กินเรื่อยๆนะคะ เหมือนทำสาวให้เขาค่ะ นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้นมะนาวที่ยายตัดกิ่งเขานะคะ ตัดแต่งกิ่งของเขาค่ะ เขาก็ออกลูก มาเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ออกดอกมาอีกนะคะ มะนาวต้นนี้มะนาวไร้เมล็ดนะคะ ไม่มีเมล็ดค่ะ อันนี้คือมะนาวนครสวรรค์นะคะ พันธุ์มาจากนครสวรรค์ค่ะ ที่ยายเอามาปลูกนะคะ ยายได้เก็บดอกของเขาออกไปรุ่นหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เขาก็ออกดอกมาอีกแล้วค่ะ ออกดอกมาเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ชุดที่สองรุ่นที่สองแล้วนะคะ ยายก็จะเด็ดดอกมะนาวออกนะคะ เด็ดทิ้งเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นเขาโตค่ะ ถ้าเราไม่เด็ดทิ้ง ต้นเขาจะแคระแกนนะคะ ยายต้องการให้กิ่งเขาออกมาเยอะๆค่ะ ค่อยให้เขามีลูกนะคะ ตอนนี้ เด็ดดอกเขาทิ้งก่อนนะคะ เด็ดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาต้นใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ เราค่อยเอาลูกเขาไว้นะคะ เก็บทิ้งเลยค่ะ เก็บทิ้งสองครั้งนี้แล้วนะคะ ต้นเขากำลังจะแตกกิ่งออกมาเยอะแยะเลยค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ต้นมะนาวของยาย ไปค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไป ดูแลต้นหอมให้กอใหญ่ให้แตกกอดีนะคะ เดี๋ยวแวะดูแตงร้านของยายก่อนค่ะ ดูค่ะ เขาก็ออกลูกมาให้ยายกินเรื่อยๆเลยนะคะ ต้นเขาไม่งามไม่สวยหรอกค่ะ แต่เขาก็ออกลูกมาให้ยายได้เก็บกินนะคะ ลูกนี้ยายจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ยายจะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ ไปซื้อ มาปลูกซองละ25 บาท อันนี้เราก็ กินไม่ทันแล้วก็เอาไว้ เดี๋ยว ตอนนี้ ขั้วเขาก็เหี่ยวแล้วเนาะ เราก็ต้องเก็บได้แล้วค่ะ นี่ เก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปผ่าเอาเมล็ดของเขาค่ะ แล้วเราก็ล้างนะคะ ล้างเมล็ดออก ล้างเมล็ดดีๆ แล้วก็ผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ปลูกง่ายค่ะ แตงร้าน เดี๋ยวยายจะรื้อเถาออกค่ะ บ้านหลังยายจะมารื้อเถาแตงตรงนี้ออก แล้วก็ปลูกถั่วนะคะ ดูต้นโหระพาของยายค่ะ อันนี้เขาขึ้นเองนะคะ งามมากๆเลยค่ะ ในสวนของยายมีผักกินเยอะแยะเลยนะคะ ผักปลอดสารค่ะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วยายปลูกถั่วและปลูกแตงนี่ยายไม่ได้ฉีด ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงนะคะ ยายจะมาหาหนอนหาตัวบุ้งให้เขาทุกเช้าและเย็นค่ะ เจอแล้วก็เอาออกนะคะ ดูค่ะหอมแบ่งของยาย แต่ก็ดีมากเลยนะคะ เราต้องขยันลอกใบเหลืองของเขาออกนะคะ ใบอย่างนี้นะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็เน่าค่ะ เน่าเปื่อยทิ้งนะคะ ลอกออกค่ะ อันนี้คือยายปลูกหัวเดียวนะคะ ดูสิ ไม่รู้กี่ต้น เราจะนับให้ดูนะคะ ยายจะลองนับดูค่ะ อันนี้ก็กำลังจะแตกออกมาอีกนะคะ ดู เราก็จะลอกใบของเขางี้ ไปทำกับข้าวค่ะ ลอกใบข้างล่างของเขาไปทำกับข้าว ถ้าใบเหลืองใบเน่าเราก็ลอกทิ้งค่ะ เดี๋ยวจะนับให้ดูค่ะว่ากี่ต้นนะคะ อันนี้คือหัวเดียวค่ะ 1 2 3 4 4แล้วนะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53ตอนนี้53ต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะมาลอกขยันลอกนะคะ เสร็จแล้วเรารดน้ำดินเขาก็จะแข็งนะคะ เราก็จะมาพรวนดิน พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกให้เขานะคะ หอมของยายนี่ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเลยนะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยค่ะ ดูค่ะ งามมากๆเลยค่ะ ยายจะให้เขาหลงหัวนะคะ กินต้นยายก็แบ่งกินนะคะ กินไม่หมดเราก็เอาไว้ทำพันธุ์ เอาหัวเขาไว้ปลูก ปีต่อๆไปนะคะ ยายก็จะลอกอย่างนี้นะคะ ดูค่ะ งามไหมคะ หลังจากที่เราลอกใบแห้งใบเหลืองของเขาออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็พรวนดินนะคะ พรวนดิน ดินแน่นเขาก็จะร่วนซุยนะคะ เราต้องหมั่นพรวนดินหมั่นลอกใบข้างล่างเขาออกนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาปุ๋ยหมักของเราค่ะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาไปใส่ต้นหอมของเรานะคะ แล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ โรยตรงที่เราพรวนดินนะคะ แล้วเราก็รดน้ำนะคะทำอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ ที่ดินมันแน่นนะคะ พรวนเสร็จก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกให้เขาค่ะ ดูค่ะ กอใหญ่มากเลยนะคะ หอมแบ่งปลูกจากหัวค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ